สวัสดีครับครอบครัวสัปเหร่อเจอผีนะครับ วันนี้เรามามอบโลงฮะมามอบโลงจำนวน สามสิบ ใบนะครับ ให้กับวัดวัดอะไรนะ วัดดุสิตารามนะครับที่ที่ชุมแพนะครับ ที่ขอนแก่นนะครับ ก็ โลงอยู่ด้านหลังนะครับ ทั้งหมด สามสิบ ใบเรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้ มีชาวบ้านนะครับทำอาหารมาให้พวกเราด้วยนะ เตรียมอาหารนะชาวบ้านที่นี่น่ารักมากนะครับ เตรียมการต้อนรับอย่างดีนะครับ แล้วก็ทางวัดนะทางเจ้าวาดนะครับ ก็มีมาต้อนรับรอรับนะครับโลงเทพนมนะครับ ที่ทางพี่เอได้จัดนะครับ รวบรวมนะครับ จากลูกเพจครอบครัวสัปเหร่อเจอผีนะครับ ก็มอบทั้งหมด สามสิบ ใบ เมื่อวันก่อนมอบที่ ชัยภูมิใช่ไหม ชัยภูมิอีกสิบใบนะครับ ก็ สำเร็จเสร็จเป็นบุญเรียบร้อยนะครับ ก็ใครที่อยู่บ้านอนุโมทนาบุญเอานะครับแค่นี้เด้อนะให้ดูบรรยากาศชาวบ้านว่าเขาน่ารักจริงๆฮะเขาน่ารักมากนะครับ มาต้อนรับเตรียมอาหงอาหารให้พวกเรามารอเรานะฮะมารอพวกเรานะครับ อ่ะนี่คือบรรยากาศนะครับ ก็น่ารักดีฮะวิถีชาวบ้านนะวิถีชาวบ้าน เอาละแค่นี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ